ผมนะครับแล้วก็ถูก Puppy Bandicoot Channel นะครับอยู่กับเกม Shopee เป็นเกมย่อยนะครับ เก็บเหรียญเก็บอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าเกมนี้มันจะคล้ายเกม Subway Surfer แน่นอน นะครับ ไม่ผิดเลยไม่ผิดไม่ผิดนะครับ อ่ะก็ผมได้ลองเล่นแล้วนะครับ เหมือนกันทุกประการเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมเคยเล่นเกมพวก Temple Run หรือเกมนี้มานะเกม อ่า Suffer Subway Surfer นะครับ ก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ เก็บแต้มเพื่อที่จะเอามาอัปเกรดแล้วก็มาแลกรางวัลนะฮะภายในนี่คือหน้าต่างนะครับ <coughs> ตัวละครเราที่เพิ่งที่เราจะเข้ามาเล่นเป็นตัวแรกนะครับ คือชื่อโชกินะฮะเป็น เรื่องคล้ายๆเป็นไก่ส่งของนะครับ ส่งของเก็บดาวอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ การอัพอุปกรณ์เสริมหรือว่า gadget เนี่ยก็จะมีเครื่อง jetpack มีเกราะนะครับ มีแต้มคูณมีแม่เหล็กนะครับ ก็ใช้แต้มที่เก็บมาตรงนี้เอาไปอัปเกรดเพื่อให้ได้ของรางวัล เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้รับชมกันนะครับ ไปด่านสองกันเลยนะครับ ห้าร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ก็จะได้เพชรมาหนึ่งอัน ผมจะเล่นประมาณสักหลายๆด่าน ก็เกมง่ายๆครับ ก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ผมว่าน่าใช้พวก Energy ในการเล่นแต่ละด่านนะ นะฮะ ดูจากเกมแล้วครับ น่าจะเป็นเกมเดียวกับ Server Suffer เลยนะฮะ แต่ก็เออ ก็ดีครับ เพราะว่ามันเป็นเกมแรก แลกแต้มแลกสิทธิ์ของภายใน Shopee นั่นเองนะฮะ <laughs> มี jetpack นะฮะ ใช่ไหม ใช่แล้วนะฮะ เหมือนเดะเลยคุณผู้ชม เหมือนเดะเลย เหมือน Suffer เลย <laughs> แล้วมีโล่มาด้วยว่ะ เออ อันนี้ก็ง่ายๆนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆ อืม อย่างนี้แหละ เออ เอาแม่เหล็ก ไอเทมแม่เหล็กมา คือ คือมันจะปรากฏแม่เหล็กมานะ แล้วก็แต้มคูณสอง ดาวคูณสอง อ่า ก็ประมาณนี้ ก็เล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้เพชรเก็บไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่น ประมาณ สี่ห้า ตาแล้วกัน ไปกันหล่อเลย มีด่านหลายด่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเสมอไปนะ อ่า นี่ก็เล่นไปนิดนึง อ่า ลืมบอกเกมนี้มีชื่อว่าเกม Shopee Run นะฮะ อืม ทำอย่างนี้ได้ด้วย ไปกันต่อไปกันต่อ ทุกตัวละครมี skill เฉพาะตัว อ๋อ มีตัวละครอื่นด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห มีตัวละครตัวอื่นด้วยว่ะคุณผู้ชม เออ พอเล่นเรื่อยๆ ด่านมันจะเริ่มมีอะไรหลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่ก็เก๋ดีนะ อันเนี้ยได้แต้มนี่ก็จะเป็นโล่ป้องกัน อุ้ยเหี้ย <laughs> ไม่โดนไอ้นั่นเหรอวะ แต่ได้เตือน ได้โบนัสนะฮะ เอาต่อไป ผมจะเล่นเกม อันนี้ให้ถึงประมาณด่านสิบแล้วกันเนาะ ขี่ jetpack นะฮะ jetpack จะใช้ใช้ไม่นานนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดเรื่องระยะระยะเวลาในการใช้งานนะคุณผู้ชม อย่างนี้นะเก็บไปให้เล่นไปเรื่อยๆ คือก็แบบเป๊ะเดียวครับแบบแบบเดียวกับเกม Subway Surfer เลยนะฮะ เขาไม่ฟ้องร้องหรือวะเนี่ยเออยังงงไม่หายเลย เอาละด่านห้า กระโดดข้ามสิบครั้ง อ๋อมี object ในการเปลี่ยนไปนะครับ แบบว่า ให้กระโดดข้ามนะครับ ถ้ากระโดดครบก็ได้จะผ่านเลย ง่ายๆ เพราะว่ายังไม่เร่งยังเร่งไม่เร็ว อย่างนี้อย่างนี้ ตัวเกมรอบแรก ยังให้เราสบายๆอยู่นะครับ ยังจะให้เราสบายๆอยู่ อ๋อ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ถึงประมาณด่านสิบแล้วกันนะ ครับ ถึงด่านสิบแล้วนะครับ ด่านสิบดีให้เก็บกล่องตา Shopee แปดกล่องนะครับ จะได้กุ้งมา กุ้งเอาไว้ย่างกินเหรอวะเนี่ย อ่ะ เล่นครับ ตอนนี้น่าจะเป็นด่านรีวิวสุดท้ายนะครับ ก็พอเล่นไปด่านหกด่านเจ็ดด่านแปดด่านเก้ามาผมก็ว่าตัวเกมมันมีอะไรหลากหลายนะครับ ไม่ได้แค่เดินวิ่งเก็บไปเสมอไป จะไปให้เก็บพวกกล่องพวก ดาวกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอะไรอย่างนี้นะครับ ถึงจะให้ผ่านด่านนั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวเกมคือที่ผมยังเล่นมายังไม่เร่งความเร็วนะครับ ถ้าเกิดเร่งความเร็วแล้วเนี่ย ตัวเกมน่าจะเพิ่มความ challenge มากขึ้นนะครับ ตามที่ผมว่า เพราะว่าถ้าเป็นตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์ซับ Subway เนี่ย Subway Surfer เนี่ย มันก็จะ เร่งความเร็วพอเราเก็บแต้มไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ อันเนี้ยในตัวด่านเนี่ยเรา บังคับเลยว่าให้เก็บกล่องนะฮะ เนี่ยกล่องเนี้ย อ่าครบแล้วนะครับ อ่ะเฮ้ยเอาละเออแค่นี้นะฮะ ตอนนี้เรามีแต้ม หกพัน เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ อัปเกรด jetpack แต้มคูณสอง อ่ะโอเค เอา jetpack ดีกว่านะฮะ แล้วก็เพชรเนี่ยเรามีทั้งหมด เก้า อัน เราสามารถนำเพชรที่ดาวได้จากเกมเนี่ย เอาไปแลกเป็นตั๋วส่วนลดต่างๆ ตาม Shopee ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ส่วน ส่วน ส่วนลดแล้วก็จะแลกเป็น coin ก็ได้นะครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญของ Shopee เอาไว้ใช้ในการลด ราคาสินค้าที่ขายของในตาม Shopee นั่นเองนะครับ โอเค นะครับ ในตัวด่านเนี่ยจะมีด่านทั้งหมดประมาณน่าจะ ยี่สิบ นะ โอ้เยอะนะเนี่ย เยอะเนี่ย ผมยังเลื่อนไม่สุดเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห คือเล่นเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยๆ เก็บเรื่อยๆ แต่ผมพูดตรงๆว่ามันเยอะมาก ด่านแต่ละด่านเนี่ยเยอะ นะครับ อ่ะ ตัวด่านนะครับ เราสามารถเล่นไปสิงคโปร์นะครับ ในประเทศอื่นๆได้ ในของอาเซียนนะ ผมเดาเป็นอาเซียน นะครับ สะสมไอ้นี่ เพื่อปลดล็อกประเทศ อันนี้ประเทศบาหลีนะฮะบาหลี อ่ามีสามประเทศหลักๆครับมีบาหลีมีสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยนะครับบางกอกนะครับ ตอนนี้ตามกฎหมายเปลี่ยนเป็นนี่แล้วนะครับอ่า กรุงเทพมหานครนะครับ <laughs> ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมชอบเกมนี้อย่าลืมไปโหลด Shopee แล้วก็มาเล่นนะครับ ผมพูดตรงๆครับไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะอันนี้คือเกมมันก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเบื่อแล้วก็มาลองเล่นอันนี้ เล่นอันนี้ก็ดีนะครับเพื่อที่จะเอาส่วนลดของราคาสินค้าแล้วก็เก็บเหรียญอะไรอย่างนี้เอามาแลก เล่นแล้วก็ได้ Play to Earn เหมือนกันนะครับ โอเคถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับวันนี้ผมก็ได้มารีวิวเกมวิ่งนะครับที่มีชื่อว่า Shopee Run นะฮะคล้ายๆ Subway Surfer นั่นเองนะครับโอเคขอขอบคุณนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับวันนี้ผม Puppy Bandicoot ขอจบการรีวิวเกมง่ายๆนะครับเกมนี้ไปนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย